สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ถามมาตอบไป by PPS Garden EP ที่ 52 ครับสำหรับ EP นี้เราจะมาสาธิตให้ดูวิธีการยกยอดเจ้าฮาโวเทียและมีการเด็ดใบเพื่อชำนะครับ ไปดูกันเลย
อันนี้เราจะมา ยกยอดกันนะครับซึ่งยกยอดก็เหมือนเดิมนะเราจะหาช่องเสียบ ฝั่งนี้ง่ายกว่า ฝั่งนี้ง่ายกว่าฝั่งไหนง่ายกว่า ฝั่งนี้ง่ายกว่า ยกยอดเอาสักเท่านี้ พอเท่านี้ปุ๊บเราก็ดูครับว่าโคนเขาอยู่ตรงไหนโคนใบอยู่ประมาณตรงนี้เนาะ ประมาณตรงนี้หรือจะเอาใบนี้ด้วยเลย เอาแค่นี้ก็พอเอาแค่นี้ด้วยเอาแค่นี้เอาแค่นี้เอาแค่นี้เท่านี้ แล้วก็เสียบมีดเข้าไป แบบนี้นะครับ เห็นนะเห็นนะทุกคนเห็นนะ อาจจะบังนิดนึงนะทุกคนนะ เสียบมีดเข้าไป ซึบ ซึบ เสียบมีดเข้าไปตัดตรงแกนแล้วก็ หักออกมาได้เลย นี่คือการยกยอดนะ นี่คือการยกยอดนะ นี่คือแผล นี่คือแผลเขานะ ก็ทิ้งเอาไว้ สัก2 อาทิตย์ก็ได้แล้วค่อยลงปลูกอาทิตย์2 อาทิตย์ได้หมดเลยแล้วก็ลงปลูก การยกยอดนะ ใบพวกนี้เดี๋ยวเราจะเด็ดมาชำ นี่คือการเด็ดใบมาชำใบจะต้องโค้งแบบนี้ ใบจะต้องโค้งแบบนี้นะ ใบต้องโค้งแบบนี้นะเราถึงจะชำได้นะ ใบต้องโค้งแบบนี้ไม่โฟกัสให้มันกลางกล้องล่ะทำไมต้องเอาไปคิด
เอา
ทำไมต้องเอาไปให้ มันอยู่ขอบบนทำไมล่ะ ให้มันอยู่กลางกล้องสิ นี่แบบนี้ เด็ดไปอีกปึ๊บนี่ อย่างนี้นะฮะอย่างนี้นะฮะ
ก็รอขยับเข้าไปแล้วมันเห็นชีนเธออะ
เห็นก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราซูมได้อย่างนี้นะอันนี้ เดี๋ยวเราเด็ดออกอีกใบหนึ่งแล้วกัน ปับ นี่มันต้องเป็นขอบอย่างนี้นะ ขอบแบบนี้ ขอบแบบนี้ครับ ขอบแบบนี้ มันจะชำได้ถ้าเราเด็ดไม่สวยอ่ะถ้ามันแบบใบมันฉีกอ่ะเนี่ยถ้าฉีกแบบอย่างนั้นเนี่ย ทุกคนดูตรงนี้นะ ทุกคนดูนี่ เห็นป่ะ เห็นไหมเห็นไหมถ้าฉีกอย่างเงี้ยเปอร์เซ็นต์ชำติดคือน้อยมากถ้าอย่างเงี้ยเปอร์เซ็นต์ชำติดสูงมาก โอเค ส่วนอันนี้เราจะปล่อยไว้อย่างนี้นะครับเหลือไว้4ใบเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะตัดแต่งราก ตัดแต่งราก ตัดแต่งรากฮาวเทีย ตัดโรด ตัดยากเหมือนกันนะเนี่ยเพราะไม่ใช้กรรไกรเนี่ย
ก็ใช้กรรไกรดิ
กรรไกรและแผลไม่ค่อยสวย ตัดรากฮาวเทีย ประมาณนี้ อ๋อตัดไม่ขาด นี่คือการตัดรากฮาโวเทีย นี่นะครับตัดให้เรียบร้อยแล้วก็ไล่ดูนะว่ามันมีรากที่มันแห้งๆหรือเปล่า รากที่มันแห้งรากที่มันเสียต้องเอาออกให้หมดหลังจากนั้นทิ้งเอาไว้ให้แห้ง อย่างต่ำอาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์ได้ก็โอเคแป๊บเดียวรากเขาก็มาแล้วแค่นี้เองครับเสร็จเรียบร้อย
เป็นยังไงบ้างครับกับการยกยอดฮาโวเทียและการสาธิตการ เด็ดใบเพื่อไว้ชำสำหรับใบฮาโวเทียแล้วก็แอบมีการแถมการตัดแต่งรากฮาโวเทียให้ดูด้วยอีกนิดนึงนะครับยังไงคิดว่าน่าจะมีประโยชน์ให้กับใครที่เป็นสาวกฮาโวเทียไม่มากก็น้อยนะครับหวังว่าจะไปทดลองทำกันเนาะอย่าเชื่อในสิ่งที่เห็นไปทำดูกันก่อนว่ามันดีหรือไม่ดีนะไปทำกันแล้วก็อย่าลืมนะครับเข้ามารีวิวกันให้ดูหน่อยนะเข้ามาคอมเมนต์กันให้ฟังกันด้วยนะอย่าลืมติดตามช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับชื่อช่อง PPS Garden นะครับแล้วก็ฝากติดตามช่องเพจของเราด้วยครับชื่อเพจสวนกระบองเพชร PPS Garden นะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับ EP หน้าถามมาตอบไปจะนำเรื่องอะไรมาให้ทุกคนได้ดูกันก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ไปแล้วครับบ๊ายบาย
자주 만나요. 안녕.